สวัสดีค่ะนี่จะเพจคนใจหมา วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์
เก็บคนเดียว
พี่แม่บ้านของ Shadow ยังจำกันได้ไหม Shadow อดีตหมากับแม่บ้านวันนี้เราจะมาอัปเดตกันว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้พี่ออยทำงานที่บ้านนี้ก่อนที่
ขาวดำ
Shadow จะมาใช่ป่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคตอนที่เขามาวันแรกๆเป็นยังไงบ้างคะพี่พอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
มาวันแรกๆที่ลงจากรถเขาก็กลัวๆไม่ยอมเข้าบ้านเจ้านายเรียกเข้าบ้านเขาก็ไม่ยอมเข้า
อืม
อยู่ตรงสวนนะคะ
แต่เขาก็ไม่ไม่มีอาการก้าวร้าวอะไรกับพี่ถูกป่ะ
ไม่มีค่ะ
เออตอนแต่แต่แล้วเหตุการณ์ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ยังไงรบกวนเล่านิดนึง
คือตอนอ่าเริ่มแรกเลยที่เขาจะกัดพี่คือพี่กวาดพรมแล้วเจ้านายนั่งอยู่ตรงโซฟากำลังจะกินข้าวอยู่แล้วพี่ยกไม่ไม่กวาดแบบสูงๆอ่ะหรือเขาคิดว่าพี่จะทำอะไรเจ้านายอะไรนี้หรือเปล่าเขาก็กระโดดงับพี่
อืม อืม อืมเข้าเลยไหม
เออเป็นรอยเลยค่ะ
เป็นรอยเลย
เลือดติดเลย
อืมแล้วตั้งแต่นั้นมาเป็นไงกลัวหมาตัวนี้ไหม
กลัวเลยค่ะ
เพราะตอนแรกก็ไม่กลัวแต่พอมันงับปุ๊บกลัวเลย
กลัวเลยเพราะว่าเวลาจับอะไรกวาดอะไร แง่ทันที
อืมแต่จำได้ว่ามันเคยวิ่งแบบจะเข้างับพี่เลยอ่ะ
ใช่ค่ะนั่นแหละ
เออ
ที่คุณแนทมา
เออ
เห็นไหมเวลาพี่เช็ดกระจกที่เทสให้คุณแนทดูอ่ะ
อืม <laughs> แล้วตอนนี้แล้วตอนนี้เอ่อสัมพันธภาพระหว่างคนกับหมาเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> เขาก็ ดีค่ะ น่ารักมากเลยไม่ไม่ไม่กัดไม่อะไร
มีชาโดไม่ได้ใส่ตะกร้อนะไหนโชว์หน่อยดิ
เอาชาโดชาโดหันไปชาโด
นี่แอ
ชาโดมองคุณนะ
เขารักกันแล้วรักกันแล้ว แล้วเป็นไงเดี๋ยวนี้ทำความสะอาดได้ไม่มีปัญหา
ได้ค่ะ
ไม่กลัวมาแล้ว
ไม่กลัว
<laughs> คิดว่าทำไมถึงทำไมทำไมถึงไม่กลัวมันอ่ะ
ก็มันไม่กัดแล้วก็ไม่กลัว
อืม
มันมันมันไม่ มันเรียกว่าอะไร มันไม่กัด
อืม
ที่กลัวมันตอนแรกคือมันกัดกลัว
อืมแล้วตอนนี้พี่พี่ออยคิดว่าพี่ออยเข้าใจหมาตัวนี้มากขึ้นไหม
เข้าใจมากขึ้นค่ะ
พี่อ่านมันออกว่าอะไรที่จะเป็นตัวกระตุ้นเขาอะไรที่จะยังไงใช่ไหม
เออไม่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่า ก็รู้ว่าเวลามันงอนอย่างเงี้ยอย่างที่บอกคุณได้เวลามันงอนหรือเวลาใส่ตะกร้อหรืออะไรมันจะตึงมันจะหันหน้าอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเวลาเอ่อเวลาร้องจะออกจากห้องอย่างเงี้ยจะอะไรแบบอย่างเงี้ยค่ะพื้นฐานอ่ะ
อืมอืมแต่ก็ไม่ได้มีโวยวายก้าวร้าวมากกว่านั้น
ไม่ค่ะไม่ไม่
อืมเมื่อก่อนจับแบบนี้ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้เลยค่ะ
ถ้าจับนี่คือนิ้วร่วงแน่นอน
โอ้โหหน้าเลยนะมั้ง
<laughs> แล้วตอนนี้รักมันยังคะ
รักมันค่ะ อารักมันมันเป็นเพื่อน
<laughs> เอ้ย
มันเป็นเพื่อน
เขาอยู่ด้วยแล้วก็สบายใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมแสดงว่าแบบนี้หมาเปลี่ยนได้
ก็ไม่เปลี่ยนได้หรือเปล่าไม่รู้แต่มันเปลี่ยนไป
<laughs> แต่ว่าเปลี่ยนสิเนาะ
มันเปลี่ยนจากตอนแรกเนาะ
เออโอเคขอบคุณมากเลยนะคะพี่ออยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ